ตอนนี้เอี๊ยมของยี่ห้อ Route นะครับ ซึ่งขายดีมากนะครับ ตอนนี้ล๊อตที่ 3 เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีไซส์ XL นะครับ M L นะครับ แล้วก็ S ตอนนี้มีครบเลยนะครับ ก็เป็นผ้าอิตาลีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอี๊ยมที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมากนะครับ ราคาก็ ชุดละ 1,590 บาทนะครับผม ก็เป็นผ้าอิตาลีแล้วก็เป้าเป็นเป้าอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นเลเซอร์คัททั้งหมด นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเอี๊ยมที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ ในช่วง อาทิตย์นี้ก็มีผู้ตอบรับกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เป็นล๊อตที่ 3 แล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ cycling model ได้นะครับ ตอนนี้เราก็มีครบนะครับ ตั้งแต่ S M L XL นะครับผม แล้วก็มีกระโหลกโทเค็นเข้ามาใหม่ด้วยเป็น TF24 นะครับสำหรับตัวพวกกระโหลก BB86 ก็ไหนๆก็ขอพูดนิดนึงละกันนะครับ สำหรับ TF24 ก็เป็นกระโหลกเกลียวกลางนะครับผม ก็คือข้อดีก็คือมันจะแก้ปัญหาพวกที่ เวลาปั่นแล้วมีเสียงแกรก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 นะครับกระโหลกรวมนะครับ ตัวนี้ก็จะแก้ไขปัญหาตรงจุดนั้นได้หายสนิทนะครับ ซึ่งรถคาร์บอนที่เป็น press fit ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับเวลาปั่นโดยเฉพาะปั่นขึ้นเขาที่ออกแรงกดเยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็มีทั้งเป็นแบบลูกปืนเซรามิกและลูกปืนธรรมดาเข้ามาครบนะครับผมขอบคุณครับ